โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพบกันในคอร์สที่มีชื่อว่า AI for HR เพิ่มประสิทธิภาพงาน HR ด้วย Custom GPT ในงาน Recruitment และก็ People Development นะฮะ ผมดิวธีรภาพตะการผลนะครับ ก็เป็นเจ้าของเพจ HR ข้างบ้าน แล้วก็ตอนนี้ทำงานเป็นที่ปรึกษาทางด้าน HR แล้วก็ทางด้านธุรกิจด้วยฮะให้กับองค์กรต่างๆ นอกเหนือจากนั้นครับผมเป็น founder ของ Promptable App ครับ ซึ่งทำแอปเกี่ยวกับ prompt ที่ใช้ในงาน HR โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็เป็น founder ของบริษัทจัดหางาน VMCOP ฮะซึ่งทำหน้าที่เรื่องเกี่ยวกับการจัดหางานให้กับผู้สมัครงานโดยทั่วไปครับ เส้นทางในการเรียนรู้ของเรานะครับสำหรับคอร์สออนไลน์นี้ผมพูดไปแล้วฮะเบื้องต้น ตอนนี้เราจะสร้าง Custom GPT เพื่อใช้ในงาน HR ซึ่งจะแบ่งเป็นเรื่องของ Recruitment แล้วก็ People Development เพราะฉะนั้นเราจะแบ่งออกมาเป็น 2 EP ครับ EP แรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ AI ผู้ช่วยในงาน Recruitment หรือมาช่วยสรรหาและคัดเลือกบุคลากรนี่แหละครับ นี่คือ EP ที่1ฮะส่วน EP ที่2ครับจะเป็นเรื่องของ People Development สรรหาแล้วคัดเลือกแล้ว รับคนเข้ามาแล้วก็ต้องช่วยเขาพัฒนาเขานะครับเพื่อให้ทำงานได้อย่างที่องค์กรคาดหวังครับ เพราะฉะนั้นเราจะแบ่งออกมาเป็น 2 EP แบบนี้นะครับ โดยที่ EP แรกครับเราจะพูดถึงเรื่องของ recruitment แล้วก็ selection นะสรรหาและคัดเลือกนั่นเองนะฮะอันดับแรกครับผมอยากบอกอย่างนี้ก่อนฮะทำไมคุณถึงต้องเรียนเรื่องพวกนี้นะ ผมมองว่าตอนนี้เนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ AI เนี่ยเข้าใกล้พวกเราทุกขณะนะ จะบอกว่าเข้าใกล้มาแล้วนานมาแล้วก็ได้นะครับ เพราะตอนนี้เนี่ย AI อยู่ทุกที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่กับโทรศัพท์มือถือของเราหลีกหนีไม่พ้นครับ ผมใช้คอนเซปต์ว่าถ้าต่อต้านไม่ได้ก็ให้เข้าร่วมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้เรื่องการใช้งาน AI โดยเฉพาะอย่างยิ่งในงาน HR นะครับ เป็นเรื่องสำคัญแล้วครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าผู้สมัครเองเนี่ยเขาก็ใช้ AI ในการทำการสมัครงาน หรือแม้แต่กระทั่งในการช่วยเขียนเรซูเม่ครับ ในขณะเดียวกันถ้าเราไม่ใช้ AI เข้ามาช่วยในการคัดเลือก คัดกรองเรซูเม่ที่จำนวนมากๆเนี่ยประสิทธิภาพของเราอาจจะลดลงก็ได้นะ เพราะทุกวันนี้องค์กรส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า <laughs> ต้องทำงานแบบ smart นะครับทำงานน้อยลงแต่ประสิทธิภาพต้องเพิ่มมากขึ้น และเจ้า AI นี่แหละที่จะมาเป็นผู้ช่วยอย่างดีเลย ที่จะทำให้คุณเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นทำงานได้น้อยลงทำงานแบบ smart นะฮะแล้วก็สร้างคุณค่าหรือสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวคุณได้ด้วย เพราะฉะนั้นอย่างยิ่งครับ AI เนี่ยมันเข้ามาในทุกรูปแบบฮะเข้ามาในทุกงานวันนี้เนี่ยเรามาเรียนรู้หลักการกันดีกว่าว่าแล้วเราจะเอา AI มาช่วยในงานแบบจริงๆจังๆเนี่ยได้อย่างไรครับ ผลลัพธ์ที่คุณจะได้จากการเรียนคอร์สนี้นะครับถ้าคุณทำตามผมดูผมไปแล้วทำตามไปด้วยเนี่ยนะฮะ มั่นใจได้เลยครับคุณจะเข้าใจว่า AI เนี่ยจะมาช่วยในงาน Recruit ได้อย่างไรและช่วยได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพด้วยครับนอกเหนือจากนั้นครับคุณจะได้เรียนรู้ว่าการเตรียมข้อมูลก่อนที่จะมาทำในตัว Custom GPT เนี่ย คุณจะต้องเตรียมข้อมูลอะไรบ้าง จะได้ไม่ต้องไปเดาเองครับคุณจะมีเหมือนเป็นคู่มือครับเป็นทางลัดให้คุณทำงานได้เร็วขึ้นครับแล้วก็ทำ Custom GPT เนี่ยมาช่วยในงาน Recruit ของคุณได้ครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วครับคุณเอาไปใช้ในการทำงานจริงของคุณได้ด้วยครับผมมั่นใจครับว่าถ้าคุณสร้าง Custom GPT ตัวนี้ด้วยข้อมูลที่คุณมีมันจะเหมาะอย่างยิ่งกับการที่เข้าไปช่วยงานคุณฮะนี่คือผลลัพธ์ที่คุณจะได้หลังจากที่เรียนคอร์สนี้ไปครับและถามว่าคอร์สนี้เหมาะกับใครบ้างอันดับแรกคงหนีไม่พ้นคนที่ทำงานทางด้าน Recruit ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง HR ทางด้าน Recruit นะครับทำเรื่อง Recruiter นะครับคุณจะได้ไปช่วยการลดเวลาในการคัดกรองเรซูเม่ ช่วยทำให้การคัดกรองเรซูเม่ของคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น หรือคุณอาจจะไม่ได้เป็น HR ที่ทำงานทางด้าน Recruit แต่คุณก็เติมความรู้นี้ไปได้ครับเพราะยังไงยังไงเนี่ยงาน Recruit เป็นงานของ HR อยู่แล้วหรือตอนนี้คุณอาจจะเป็น HR Manager เป็น HR Generalist นะครับที่ดูแลงานหลากหลายฟังก์ชันคุณก็จะมีผู้ช่วย AI ที่เข้ามาช่วยงานคุณได้ตลอดเวลามากไปกว่านั้นครับถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับเป็นผู้ประกอบการเป็นผู้บริหารขององค์กร ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่นะหรือถ้าขนาดเล็กเนี่ยคุณมีจำนวนบุคลากรน้อยคุณสามารถเพิ่มผู้ช่วยที่มีประสิทธิภาพอย่าง AI เนี่ยเข้ามาช่วยงานของคุณได้ด้วยฮะเพราะฉะนั้นเหมาะกับใครเหมาะกับทั้ง HR เหมาะกับทั้งคนที่อาจจะยังไม่ได้เป็น HR แต่สนใจเรื่องของการสรรหาและคัดเลือกบุคลากรหรือ เจ้าของธุรกิจผู้บริหารที่ต้องการมีผู้ช่วยตัวนี้เข้าไปช่วยในองค์กรของคุณครับส่วนพื้นฐานความรู้ของคุณก่อนที่จะมาเรียนเรื่องนี้นะครับผมว่าหลักๆเลยนะรู้บ้างนะครับในเรื่องของหลักการในการสรรหาและก็คัดเลือกบุคลากรในเบื้องต้นผมเชื่อว่างานนี้ความรู้แบบนี้นะครับเป็นความรู้พื้นฐานครับโดยปกติเราก็ทำอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วยกตัวอย่างแบบใกล้ตัวนะครับเวลาที่เราจะเลือกคบเพื่อนเราก็ต้องมีการสรรหาและคัดเลือกว่าคนคนไหนที่จะเข้ากับเราได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องรู้เฉพาะโดยหลักการอย่างแน่นอย่างแม่นในส่วนของงาน HR รู้แบบพื้นฐานโดยทั่วไปก็ได้ อันที่ 2 ที่คุณควรจะรู้บ้างนะครับ ก็คือเรื่องของการใช้งาน Generative AI ในเบื้องต้นครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ย EP นี้นะครับเราจะใช้ตัว ChatGPT เป็นตัวช่วยครับ คุณรู้ในระดับที่ว่าพอคุยกับเขารู้เรื่องเนี่ยแล้วคุณมาเรียนคอร์สนี้ คุณก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วครับ ส่วนอีกอันนึงที่ผมต้องบอกไว้ก่อนครับสำหรับการสร้าง Custom GPT เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน ChatGPT เนี่ยนะฮะเรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ตัว ChatGPT ในระดับ User ที่เป็น plus user นะครับ เพราะว่า ChatGPT เนี่ยจะอนุญาตให้คนที่เป็น plus user เนี่ยสามารถสร้าง Custom GPT ได้ครับ ก็เรียนก่อน แล้วเดี๋ยวลองไปประยุกต์ใช้ แล้วถ้าคุณอยากมีใช้งานจริงๆ ในองค์กรของคุณเนี่ยผมแนะนำครับ ให้คุณเป็น ChatGPT Plus User และคุณจะได้สิทธิประโยชน์อย่างอื่นเพิ่มเติม แล้วก็ทำงานให้คุณมีประสิทธิภาพได้เพิ่มด้วยครับ ในส่วนของคอร์สภาพใหญ่ของเราในวันนี้สำหรับ EP 1 เรื่องของการ Custom สร้าง Custom GPT ในงานของ Recruit นะครับ ในงานสรรหาและคัดเลือกนะครับ เราจะมีอยู่ 5 chapter 5 บทนะครับ บทแรกครับ ผมจะพาคุณไปเข้าใจว่า AI ในงาน Recruit เนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันอย่างไร มีความสัมพันธ์กันอย่างไร บทที่2เนี่ยครับ จะไปเรียนรู้เรื่องของการเตรียมข้อมูลนะครับ เตรียมข้อมูลสำหรับการทำ Custom GPT สำคัญนะครับในการเตรียมข้อมูลนะ เตรียมข้อมูลด้วย เตรียมกระบวนการด้วย มันจะทำให้คุณสร้าง Custom GPT เนี่ยได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นครับ บทที่ 3 เมื่อเราเตรียมข้อมูลเสร็จแล้ว มีขั้นตอนกระบวนการในการทำงานแล้ว เราจะไปลงมือสร้าง Custom GPT กันครับ สร้าง Custom GPT ให้เสร็จครับ เพื่อที่จะได้เตรียมพร้อมเอาไปใช้งานจริง ๆ บทที่ 4 ผมจะมาบอกคุณว่า เอ๊ะแล้วตอนที่ไปทำงานจริงๆเนี่ย มันต้องมีข้อควรระวังหรือว่าสิ่งที่ต้องคิดถึงเวลาที่ต้องใช้เนี่ยเพื่อใช้อย่างปลอดภัยเนี่ยมีอะไรบ้าง บทสุดท้ายเป็นบทสรุปของ EP นี้ครับว่าที่เรียนมาทั้งหมดเนี่ยคุณได้อะไรกลับไปบ้าง แล้วคุณจะไปสร้าง Custom GPT ใช้ในงานของคุณเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไรครับ นี่คือ Course Overview ของการสร้าง Custom GPT เพื่อใช้ในงาน Recruit ครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ chapter ที่ 1 กันเลยครับ ไปทำความเข้าใจครับว่า AI กับงาน Recruit เนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไร และมันมาช่วยงาน Recruit ได้อย่างไรครับ